สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในช่วง สิบห้า วันต่อจากนี้นะคะ นับจากวันที่เข้ามาดูคลิปอีก สิบห้า วันนะคะ มาดูกันว่าคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มีเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หรือพี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะบอกกับคุณคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูกันเนอะว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราขอใช้ พี่ไพ่สำรับนี้เป็นไกด์ไลน์ดูเนอะ ว่า ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรและพี่ไพ่มีเรื่องใดที่อยากจะแนะนำนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่ทาโร่นะคะ อันนี้มันจะเป็นไพ่สำรับเล็กเนอะพันตาออราเคิลนะคะ มาดูกันว่าพี่ไพ่มีเรื่องใดอยากจะแนะนำคุณนะคะ มาดูกันว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรด้วยเนาะ การอ่านอ่านคลิปทำคลิปอ่านไพ่แบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะบางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ก็ถือว่าเราจูนกันติดเรามีพลังงานตรงกันแล้วเนอะมา เรียนรู้นะคะ ใบแรกเนอะเหมือนช่วงนี้คุณกำลังให้ความสนใจ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะคะ หรือกำลังเนี่ย จัดหนังสือแพ็คกระเป๋าเนอะบางคนเตรียมไปเรียนนะคะ บางคนเตรียมจะไปศึกษาต่อนะคะ เรียนต่อเนอะหรือกำลังมุ่งเน้นที่จะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ อยู่ในช่วงนี้เนอะมาเราขอสามใบนะคะ ดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรเนาะ อืมไม่รับฟังนะคะ เป็นลักษณะของการปิดหูเนาะ ไม่อยากรับรู้เรื่องอะไรที่มันมารบกวนจิตใจในช่วงนี้นะคะ อยากให้ความสนใจกับการเรียนรู้ ก่อนเป็นอันสำคัญอันดับแรกเลย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันมากระทบใจกระทบกาย ในช่วงนี้เราหนุนเราปิดกั้นเราไม่รับฟังเนาะเราไม่รับรู้ไม่รับเห็นอะไรทั้งนั้นนะคะ อยากอยากให้ความสนใจกับการเรียนรู้ก่อนนะคะ ใบหนึ่งอืมกลยุทธ์เหมือนช่วงเนี้ย การนิ่งการหยุดการ ให้ความสนใจกับการเรียนรู้ของคุณในช่วงนี้เหมือนมันเป็นกลยุทธ์เป็นกลวิธีในการรับมือกับสิ่งต่างๆรอบตัวที่มันกำลังจะเข้ามานะคะ มา งั้นเรามาเปิด ไพ่ทาโร่กันต่อนะคะ มาดูกันว่าพี่ไพ่นะคะสำหรับนี้เนาะมีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกกับคุณอยากแนะนำเพิ่มเติมหรือ มีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดกับคุณในช่วง สิบห้า วันนับจากนี้คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ให้พี่ไพ่เป็นคนบอกนะคะ ใบแรก อืม ห้าดาบนะคะ ห้าดาบเป็นลักษณะของการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเนาะ เนี่ยบางคนอาจจะทะเลาะกับคนรอบข้าง คนรอบตัว เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือบางคนอาจจะถูกทิ้งให้ต้องแก้ไขปัญหาโดยลำพังนะคะ เหมือนเขาทิ้งดาบทิ้งปัญหาเอาไว้ให้เรานะคะ แล้วเราต้อง ต้อง เขาเรียกว่า แก้ไขปัญหาโดย บางคนอาจจะขาดสติ บางคนอาจจะใช้อารมณ์นำทางนะคะ ถึงว่าช่วงนี้มันเป็นลักษณะของการเนี่ยไม่รับฟังเนาะ มาดูต่อ ที่ไพ่มีเรื่องใดอยากแนะนำอยากบอกกับคุณคนที่เกิดราศีธนูไหมคะใน สิบห้า วันนี้นะคะ อืม หกถ้วยนะคะ <coughs> หกถ้วยมันเป็นลักษณะของการ ได้เจอได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่า <coughs> เพื่อนสมัยเด็กเพื่อนสมัยเรียนนะคะ <coughs> บางคนถ้าเป็นในเรื่องของความรักมีโอกาสรักเก่าหวนคืนในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้กลับไปเจอบางคนไปงานเลี้ยงรุ่น ไปติดต่อหรือเขาติดต่อกลับมานะคะ มีโอกาสได้ติดต่อกัน หรืออาจจะเป็นในลักษณะของบุตรหลานบริวารนะคะ ที่เข้ามาให้คุณได้เจอได้เจอในช่วงนี้นะคะ เก้าคทานะคะ เก้าคทามันเป็นลักษณะของการต้อง ต้องต่อสู้ ต้อง มุ่งมั่น ต้องตั้งใจ อาจจะมีงานเยอะ อาจจะมีภาระหน้าที่เยอะให้เราต้องฝ่าฟัน ต้องใช้สองแรงสองขา ต้องใช้พละกำลังของเราในการ ผ่าน ช่วงที่มัน หนัก ที่มันหนัก ที่มันเยอะ ไม่ว่าจะเป็น หนักทางความคิด หนักทางการกระทำก็อาจจะเป็นในเรื่องของการการงานที่มันเยอะขึ้นในช่วงนี้ก็ได้นะคะ งานเยอะก็ ใช้ ความรู้ความสามารถที่มีในการแก้ไขผ่านไปให้ได้นะคะ มา อืม สามเหรียญนะคะ สามเหรียญเนาะ เป็นลักษณะของการ ร่วมหุ้นร่วมทุนเนาะ คุณอาจจะรอเงินก้อนหนึ่ง เงินก้อนนี้มันอาจจะ เป็นเงินที่มาจาก การติดต่อ การยื่นกู้ การอนุมัติ หรือรอหุ้นส่วนนะคะ รอเซ็นสัญญาว่าจ้างเอกสารอะไรบางอย่างเนี่ย กำลังจะได้รับคำตอบนะคะ กำลังจะได้รับเงินก้อนนี้ แต่มันอาจจะเป็นเงินที่ เราจะนำมาต่อยอดเนาะ ต่อยอดในการงานให้มัน ให้มันเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ ต่อยอดในการเรียนรู้ก็ได้นะคะ อืมมีสามเหรียญแล้วก็มีสามถ้วยนะคะ เป็นลักษณะของการมีความสุข อุดมสมบูรณ์ ได้เจอเจอกับกัลยาณมิตร ได้เจอเจอกับเพื่อนที่ดีนะคะ มีความสุข ได้กินเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้รื่นเริงนะคะ อาจจะได้เงินก้อนนี้มาทำให้เราแบบสามารถขยับตัวมากขึ้น ขยับขยายธุรกิจได้มากขึ้นแล้วอาจจะแบบดีใจอ่ะเออดีใจได้รับเงินก้อนนี้สักทีเนอะจะได้นำมาพัฒนาต่อยอดให้กับตนเองนะคะมาดูกันต่อเนอะเราเปิดให้สิบใบนะคะว่าช่วงนี้นะคะมีสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูนะคะให้พี่ไพ่สำรับนี้ช่วยบอกนะคะ เรื่องใดที่พี่ไพ่อยากจะบอกหรือสิ่งที่กำลังจะเกิดกับคุณคนที่เกิดราศีธนูนะคะอืม judgment นะคะ judgment มันเป็นลักษณะของเอ่อกฎแห่งกรรมเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นเนาะมันเป็นลักษณะของวิบากกรรมเนาะผลกรรมเนาะกรรมก็หมายถึงการกระทำก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยทำอะไรที่มันไม่ดีผลไม่ดีก็กำลังสนองตอบคุณนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนทำดีประพฤติดีปฏิบัติที่ดีอยู่ในศีลในธรรมทำบุญอย่างสม่ำเสมอเนาะบุญกุศลที่คุณได้ทำเนี่ยเทวดาเขารับรู้รับทราบแล้วเขาก็แจ้งบอกกล่าวไปยังเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนาะเจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้รับทราบแล้วก็ได้รับบุญกุศลที่คุณได้ทำได้แผ่ให้เนาะคือเหมือนเขาได้รับบุญและเขากำลังจะปลดปล่อยปลดปล่อยวิบากกรรมที่มีต่อกันเนาะเหมือนต่อจากเนี้ยชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะพลิกฟื้นในเรื่องของงานต่างๆที่มันเคยหนักเนี่ยอาจจะทำให้เราเหมือนทุเลาเบาบางขึ้นนะคะและในเรื่องการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินก้อนหนึ่งนะคะเงินก้อนนี้มันอาจจะเป็นเนี่ยเงินก้อนนี้ที่คุณรออยู่เนี่ยกำลังจะได้มาหรืออาจจะเป็นเงินเก่าเงินเก็บเงินมรดกนะคะเงินบรรพบุรุษเนาะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้นะคะเงินก้อนนี้มันจะทำให้คุณปลดหนี้ได้แล้วก็สร้างเหมือนเหมือนพลิกฟื้นชีวิตขึ้นมาใหม่ได้นะคะมาอือหือ Eight of Pentacles ว้าวคุณกำลังจะมีโชคนะเนี่ยคุณคิดหวังเอาไว้ในเรื่องของการเงินใช่ไหมเนี่ยโชคก้อนใหญ่เนาะหนึ่งเหรียญนะคะเป็นลักษณะของมือที่มองไม่เห็นมือของจักรวาลมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะประทานโชคลาภการเงินก้อนใหญ่มาให้กับคุณในช่วงนี้นะคะอืมคิดหวังเอาไว้เรื่องเงินก็จะได้เงินเนี่ยเห็นไหมเงินเก่าเงินเก็บเงินบรรพบุรุษหรืออาจจะเป็นเงินที่มาจากอะไรฟุกๆเนาะสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะคะกำลังจะได้มาซึ่งการเงินก้อนใหญ่นะคะ The World The World The World มันเป็นใบสุดท้ายของไพ่ Major Arcana เนอะ The World มันจะเป็นลักษณะความอุดมสมบูรณ์ การจบแบบ Happy Ending นะคะ คุณกำลังจะได้รับความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความพร้อมเพรียงนะคะ การได้เดินทางนะบางคนมีมีแผนเอาไว้เดินทางไกลต่างประเทศ มีการติดต่อ การต่างชาติต่างประเทศนะนางงานที่คุณทำที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศจะสำเร็จนะคะ ชีวิตคุณจะเขาเรียกว่ามีกินมีใช้ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ ร่างกาย สุขสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ขออีกสองใบนะคะว่าพี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังอยากจะบอกกับคุณในช่วง สิบห้า วันนะคะ นับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มา Temperance หนูไพ่ประจำราศีธนู Temperance เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางเนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทางต่างประเทศจริงๆเนี่ย plan เอาไว้ ใครที่แบบ plan เอาไว้นานแล้วเนาะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ไปเนาะมีเกณฑ์ที่กำลังจะมีการโยกย้ายบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายสถานที่เนาะหรือปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนาะในเรื่องของงานนะคะและช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการทำบุญนะคะ คุณให้คุณเขาเรียกว่ากรวดน้ำเนาะกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย คุณมีเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรรอรับส่วนบุญส่วนกุศลของคุณอยู่นะคะ และไพ่ประจำราศีธนู Temperance เขาเป็นลักษณะ คนที่ ไม่ชอบหยุดอยู่กับที่ชอบเดินทางเดินทางแล้วดีนะคนราศีธนูเดินทางแล้วดี เดินทางแล้วมันเหมือนเป็นการปรับเปลี่ยน energy เนาะ เรียกพลังงานดีๆเข้ามา คนราศีธนูถ้าอยู่นิ่งๆแล้วเหมือนพลังงานมันจะนิ่งแล้วมันก็จะค่อยๆ drop ลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นให้คุณเดินทางบ่อยๆ เปลี่ยนสถานที่เนาะคิดหวังอะไรเอาไว้ถ้ามันนิ่งคุณลองเดินทางดูเนาะเดินทางออกคือแค่แค่ขยับ energy อ่ะบางคนเดินทางออกไป ไปใช้เงินก็ได้เออไปทำให้ เขาเรียกว่าเอาเงินเก่าออกไปแล้วเดี๋ยวเงินใหม่ๆมันจะเข้ามานะคะ มาขออีกใบหนึ่ง มา The Sun ว้าว ชีวิตของคุณกำลังจะอุดมสมบูรณ์ สดใสโชติช่วงโดดเด่นโด่งดังนะ The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่แล้วนะคะ มันเป็นลักษณะของความ มีชื่อเสียงสว่างชัดเจนอะไรที่มันเคยขุ่นมัวที่มันเคยไม่สำเร็จต่อจากนี้มันจะสำเร็จนะคะ มันจะ เป็นไปยัง สิ่งที่คุณมุ่งหวังเนาะมีโชคด้วยเนี่ย The Sun มีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณโอ้โหไพ่ดีมากมีทั้ง The World มีทั้ง Eight of Pentacles มีทั้ง The Sun สิบห้า วันนี้ของชาวราศีธนูดีมากๆบอกเลยใครคิดหวังเอาไว้เรื่องการเดินทางมีเกณฑ์ได้เดินทางต่างประเทศใครคิดหวังเอาไว้อยากมีลูกมีบุตรเนาะคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้มีนะ The Sun The Sun เป็นเด็กผู้ชายนะคะเราเดี๋ยวเราขอพี่ไพ่สำรับนี้ มั่งมีสีสุขนะคะขออีกสัก สามใบสำหรับคำสรุปและแนะนำนะคะแต่ว่าไพ่ทาโร่ของคุณอ่ะก็ดีมากๆแล้วนะคะ มาขอพี่ไพ่ มั่งมีสีสุขนะคะเป็นองค์พ่อพิฆเนศเนาะ ขอสรุปให้อีกสักสามใบในสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอเจอหรือมีสิ่งใดอยากแนะนำนะคะอยากเตือนอยากแนะนำกับคุณคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ขอสามใบเนาะ มา อือหือ ใบที่สิบหกใบที่สิบหกมันเป็นลักษณะของการ เหมือนเรียนรู้ไหมเนาะเป็นลักษณะของการเดี๋ยวเราขอ เอ่อความไม่ประมาทชื่อไพ่เขาเป็นลักษณะของความไม่ประมาทคือการป้องกันป้องกันความเสี่ยงในทุกๆเรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนาะในการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตหรือในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของสุขภาพเนาะให้ระมัดระวังตนเองนะคะในช่วงนี้นะคะอืมเขาเรียกว่า บริหารความเสี่ยงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในทุกๆด้านนะคะ มาขออีกสองใบเนาะเพราะว่าช่วงนี้ราศีธนูมีเกณฑ์เดินทางนะคะก็จะไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตนเองอย่าประมาทเนาะอย่าเลินเล่ออย่ามัวแต่ใจลอยเนาะ มา ขอพี่ไพ่มั่งมีสีสุขนะคะช่วยสรุปหรือมีสิ่งใดที่อยากจะบอกกล่าวคนที่เกิดราศีธนูในสิบห้าวันนี้นะคะขออีกสองใบ มาอือหือ ใบนี้มันเป็นลักษณะของการ เหมือนเราหลบจากที่หนึ่งแต่ไปเจอสิ่งที่ร้อนกว่าเออ นะเราดูชื่อไพ่เขาให้ชื่อไพ่ หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดชื่อไพ่จะชื่อ หนีร้อนเจอร้อนกว่าเออจริงด้วยหนีหนีร้อนเจอร้อนกว่าเหมือน สภาวะปัญหาที่เรา เจอเจออยู่ในตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เราคิดว่าแย่แล้วแต่ว่า ในการแก้ปัญหาให้เราคิดทบทวนให้ดีๆไม่เช่นนั้นมันอาจจะเจอสภาวะอะไรที่มันแย่กว่าเดิม เนาะอืม ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะคะเราเป็นคนเกิดธาตุไฟเนอะคนราศีธนูนะคะอากาศร้อนเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเนอะดื่มน้ำเยอะๆหรืออยู่ในที่ที่มันไม่ร้อนมากเนอะหาอะไรมาพัดมาผ่อนคลายตนเองนะช่วงนี้มันมีข่าวบางคนก็เป็น heat stroke อะไรแบบนี้เนอะก็ให้ระมัดระวังร่างกายตนเองนะคะ คนมีคนโสดเนาะให้ช่วงนี้ให้ระมัดระวังอย่าหาเรื่องใส่ตัว ก็เหมือนว่า อืมให้ดูดีๆในเรื่องของ ความคิดที่อยากจะมีใครเข้ามานะคะ มันเป็นลักษณะของอยู่เดือนนี้คิดว่าร้อนแล้ว <laughs> อาจจะไปเจออะไรที่มันร้อนกว่าเออเข้าใจความหมายเนอะ อืมถ้าเป็นคนมีคู่ช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ อารมณ์ร้อน อากาศร้อนแล้วอารมณ์ก็อย่าร้อนตามอากาศนะคะ ก็พูดจากันดีๆนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ ดูซิพี่ไพ่มีเรื่องใดอยากแนะนำอยากบอก อยากเตือน หรือสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กับคุณคนที่เกิดราศีธนู อืม ใบที่สิบเอ็ดเหรอ ใบที่สิบเอ็ดมันเป็นเหมือนลักษณะของคนที่กำลังจะได้ ได้แตะเอีย เออเหมือนมีญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่เนาะ คนที่มีหลักหลักฐานเขาเรียกว่าคนที่มีมีการงานเป็นหลักเป็นฐานแล้วเนาะมีการให้ให้กับเด็กเห็นไหมเหมือนผู้ใหญ่เขาให้อั่งเปาเด็กเนี่ยเนาะเหมือนเอาเงินมาแจกหรือช่วงนี้ถ้าคนทำงานเนาะอาจจะได้โบนัสเนาะอาจจะได้ในลักษณะของหัวหน้ามีโบนัสมาแจกมี เขาเรียกว่าได้รับ ได้รับโบนัสได้รับอั่งเปาอะไรประมาณนี้เนาะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของมีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการเงินนะคะ อืม ถ้าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนมีผู้ใหญ่ดีๆมาแนะนำ สิ่งดีๆให้มาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้เนาะมีผู้ใหญ่มาเขาเรียกว่า ให้รางวัลให้แตะเอียให้เงินให้ของกำนันกับกับกับคนที่เด็กกว่านะคะหรือช่วงนี้อาจจะได้โบนัสเนาะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ อืม มีบุตรหลานมีผู้ใหญ่มาแนะนำอะไรดีๆให้กับบุตรหลานก็ได้ถ้าเรายังแบบเป็นคนที่ อาวุโสน้อยอยู่ที่บ้านนะเนาะจะมีผู้ใหญ่เข้ามานะคะแนะนำเรื่องราวดีๆหรือมามอบอั่งเปามอบโบนัสให้ในช่วงนี้ก็ได้นะคะเหมือนเป็นเงินพิเศษเนาะเนี่ย เนาะถ้าเรา ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนอาวุโส หรือไม่ได้มีผู้ใหญ่มาหยิบยื่นอะไรให้เนาะทำงานกิจการร้านค้า ส่วนตัวเนาะเหมือนช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคนะเนี่ย นะสองใบเนี้ยทั้ง Eight of Pentacles ทั้งใบเนี้ยเหมือนเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มาส่งมอบโบนัสดีๆเนาะเงินก้อนดีดีๆเงินก้อนใหญ่ก้อนใหม่ๆให้กับเราในช่วงนี้ก็ได้นะคะโอเคนะคะคนละเกิดราศีธนูนะคะลัคนาธนูนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะสิบห้าวันของคุณขอให้เป็นวันที่ดีๆวันที่มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามานะชีวิตรุ่งโรจน์สดใสสุขภาพแข็งแรงมีโชคลาภการเงิน การเติบโต การเลื่อนขั้น การเลื่อนตำแหน่งนะคะ ขอให้สมหวังสำเร็จทุกประการนะคะ ราศีธนูวันนี้ลาไปก่อน ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือใคร อ่านคลิปแล้วดูคลิปแล้ว อยากขอบคุณเราก็กดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิป หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่เราให้ไว้ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ